แป้งแป้งยุ้ยไสเถเดนี่ห่วยที่สางเหรอมองบุ้ยเซนี่หน่อยแหงนอนกินเนี่หน่อยยังต้องต้องไหมยังอุ้ย Yang uất mong mi anh yang tung tung <laughs> dun tung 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 cắt <laughs> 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 lời, cắt tung cắt tung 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 เอามาเอามาเอามาเขาเงียวบนเล่นบอกเขาเงียวโอ้ยดีนะก็เลือสิเงียวเงียวสิเงียวอีกเยอะอะไรคุณยายเงียงซูนหัวเฮ้ยหนีบเดือด